ค่ะวันนี้นะคะเรามารู้จักกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องใช้ยาในการรักษาหลายชนิดร่วมกันนะคะเพราะว่าการรักษายาหลายชนิดร่วมกันเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดผลข้างเคียงนะคะถ้าเราใช้ยาเพียงชนิดเดียวนะคะผลข้างเคียงก็จะเกิดขึ้นค่อนข้าง สูงมากนะคะการใช้ยาหลายชนิดร่วมกันในการรักษาเนี่ยนะคะแพทย์เขาก็จะลดปริมาณที่ต่ำลงเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงหรือผลกระทบต่อร่างกายก็จะมีน้อยลงนะคะก็เป็นข้อดีนะของการที่ใช้ยาหลายๆชนิดรักษาร่วมกันเพื่อลดการอักเสบของโรคและทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะให้ได้ผลดีนะคะก็ต้องขึ้นอยู่ในความร่วมมือของผู้ป่วยด้วยและก็กับแพทย์ด้วยนะคะและสิ่งที่สำคัญเราต้องหมั่นตรวจเลือดนะคะตรวจปัสสาวะนะคะแล้วการไปพบแพทย์ตามที่แพทย์นัดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราไม่ควรละเลยนะคะเพราะจะเป็นการประเมิน ในการใช้ยาของคุณหมอที่รักษาเราเนี่ยนะคะให้รู้ว่าในการใช้ยาระดับปริมาณไหนที่พอดีหรือว่าต้องมีการ แก้ไขปรับยานะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันนะคะว่าเราจะดูแลสุขภาพร่างกายของเราอย่างไรสวัสดีค่ะ